ด้วยปัญหามลภาวะจากอากาศที่มีมลพิษและละอองฝุ่นขนาดเล็ก ส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อประชาชนในหลายๆพื้นที่ของประเทศ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ และบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัด มหาชน หรือ GC เล็งเห็นปัญหาดังกล่าว จึงได้ลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ โครงการทดสอบและพัฒนาต่อยอดเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก PM สองจุดห้า โดย GC สนับสนุนวิศวกรและนักวิจัยในการออกแบบและพัฒนาเครื่องมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ได้ต่อยอดไปสู่การพัฒนาประสิทธิภาพของเครื่องบำบัดอากาศเป็นรุ่นที่สาม เพื่อเป็นเครื่องต้นแบบให้กับประชาชนนำไปจัดสร้างเองได้ง่าย และช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศ จากการมุ่งมั่นทดสอบให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โดยได้พัฒนารูปแบบของเครื่องโดยใช้เม็ดพลาสติกรีไซเคิลมาเป็นส่วนประกอบ ซึ่งนับเป็นนวัตกรรมพลาสติกของ GC สอดคล้องกับแนวทาง GC Circular Living และใช้เทคนิคการผลิตแบบหมุนเวียง หรือ Rotational Molding เพื่อสร้างชิ้นงานที่ไม่มีรอยต่อ มีความแข็งแรงเป็นพิเศษ ทนต่อรังสี ยู วี เหมาะสำหรับใช้งานกลางแจ้งเป็นระยะเวลานาน อีกทั้งได้นำเทคโนโลยีผสมผสานผ่านการติดตั้งตัวกรอง ที่มีความละเอียดในการกรองฝุ่นแตกต่างกันในแต่ละชั้น จำนวน สาม ชั้นด้วยกัน โดยชั้นที่หนึ่ง เป็นการกรองฝุ่นแบบหยาบ หรือฝุ่นขนาดใหญ่กว่า สองร้อย ไมครอน ชั้นที่สอง กรองฝุ่นขนาดละเอียดปานกลาง หรือฝุ่นขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบ ไมครอน และชั้นที่สาม เป็นการกรองฝุ่นแบบละเอียด สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม ถึง สอง ไมครอน ด้วยอัตราการดูดอากาศมากกว่า หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง และเพิ่มระบบฆ่าเชื้อโรคในอากาศด้วยหลอด ยู วี ซี เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนด้านสุขอนามัย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมด้วยระบบเซ็นเซอร์ และจอแสดงผลการตรวจวัดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศ เพื่อเฝ้าระวังและติดตามคุณภาพอากาศแบบเรียลไทม์ โดยเมื่อนำเครื่องมาทดสอบบำบัดฝุ่น PM สองจุดห้า ในห้องระบบปิด พบว่าเครื่องบำบัดอากาศสามารถบำบัดฝุ่น PM สองจุดห้า ปริมาณ หกร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ให้เหลือเพียง ห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ในเวลาเพียง สาม นาที และเมื่อทดสอบบำบัดฝุ่น PM สองจุดห้า ในระบบเปิด เครื่องบำบัดอากาศสามารถบำบัดฝุ่น PM สองจุดห้า ปริมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ให้เหลือเพียง สิบถึงยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เนื่องจากเครื่องบำบัดอากาศนี้มีโครงสร้างไม่ซับซ้อน สามารถประกอบขึ้นใช้เองได้ อีกทั้งชุดกรองอากาศและระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ มีผู้ผลิตในประเทศไทย ทำให้มีราคาไม่แพง และดูแลรักษาง่าย เป็นการนำองค์ความรู้ของคนไทยมาต่อยอดสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นใช้เองภายในประเทศ แก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันนวัตกรรม และองค์ความรู้ของคนไทย ซึ่งเป็นวิถีทางในการพัฒนาพึ่งพาตนเอง เพื่อแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน